สวัสดีครับ ขอต้อนรับ เอฟ ซี เข้าสู่ช่องนี้อร่อยแน่ครับผม วันนี้มาที่ร้านบาหลีซีฟู้ดแอนด์คาเฟ่นะครับ อยู่อยู่บางปะกงเนาะ รอยต่อเชื่อมกับสมุทรปราการเลยครับ ถ้าใครจะมา ให้วิ่งเส้นสุขุมวิทสายเก่านะครับ อ่าวิ่งมาเรื่อยๆก็ มันจะวิ่งมาเส้นเดียวกับวัดหงส์ทองครับอ่าอยู่เส้นเดียวกันนะเนี่ย ตอนนี้มาถึงร้านแล้วฮะ ตอนนี้จะจะให้ดูบรรยากาศของอาหารนะฮะ อาหารมาถึงแล้วฮะ ไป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 เดี๋ยวจะกินข้าวแล้วฮะ
อย่าไปทำร้ายมันนะ นิสัยไม่ดี
มากินข้าวครับกินข้าว กินข้าวเที่ยงที่ ร้านบาหลีซีฟู้ด
เอาละเอาเอา
ผมมาเต็มเลย กุ้งลายเสือครับ ทำไมมาเยอะจัง
มันเป็นอันนี้
นี่ครับ ตัวใหญ่มาก กุ้งลายเสือห้ารสครับ
กัดมือละ เจ็บเลย
หาเรื่องอีก ต้องทาอะไรอีกไหมเนี่ย ยาหมองเอามายาหมองมาไหม ฮะ เอายาหมองมาหรือเปล่า เนื้อแน่นมากเนื้อแน่นมาก เจ็บปะ เนื้อแน่นมากเลย คือตำอะไร มันเป็นตำไทยเลยนะ ใช่ไหม ตำทะเลอ่ะ รู้ว่าโดนต่อยมาได้เลยไม่ ไม่อยากจะไปเล่นกับมัน
ไม่ได้เล่นก็มันเนี่ยมัน
อยู่กับธรรมชาติกันอย่างนี้แหละ รสชาติ ได้ครับได้ครับอร่อย อร่อยครับอร่อย รสชาติอาหารกับบรรยากาศ ร้านบาหลี เออไม่ใช่ร้านบาหลี ร้านบ้านหลี อันนี้จะไม่ร้อนนะครับเพราะว่า จุดไฟก็ ลมมันแรงครับไฟก็ดับอยู่ดี เปรี้ยว กี่ตัว
ตัวละ
ฮะ น่าจะห้าร้อยนะ จานหนึ่งครับ เนื้อแน่นมากครับ ถนัดใช้มือมากกว่าครับ บอกเลย ผมมันถนัดใช้ช้อนจริง บอกเลยว่ามันถนัดใช้ช้อนครับ ดูมันขัดกับตัวเองครับดูครับ กุ้งอะไร <coughs> กุ้งอะไร
น้ำกำลังขึ้นมา น้ำเต็มแล้ว น้ำขึ้นมาแล้ว
เมื่อกี้ไม่มีน้ำเลยนะ ขึ้นเร็วนะ
อ่า น้ำขึ้นมาแล้ว น้ำขึ้นมาแล้วครับ
เขาไม่มีจานใส่กุ้งเอ้ยใส่เครื่องอ่ะ
ทิชชู่วางกันเลย กุ้ง น้ำขึ้นเร็ว
อร่อยครับอร่อย ไม่ค่อยไกลจากบ้านผมนะ เอาเลยนะ เพราะบ้านผมก็อยู่ ใกล้ๆนี่แหละใกล้ๆบางบ่อ อร่อยต้องแถมป่ะอร่อยต้องแถม อร่อยอร่อย อร่อยมาก บรรยากาศดี ร่มเย็น อาหารอร่อย ร้านบ้านหลีซีฟู้ด ขอบคุณนะครับพี่ๆที่เข้ามารับชมคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ช่องนี้อร่อยแน่นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆหรือว่าเวลาขึ้นอะไรจะได้มาให้กำลังใจกันนะคลิปนี้ ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยครับ นี่เด็ก
โอ้ได้ออกช่องด้วย
ช่องนี้อร่อยแน่ อยู่แถวนี้ป่ะ
ไม่
อยู่อยู่ไหนอยู่ไหนกัน
ผมอยู่กาฬสินธุ์
ฮะ
กรุงเทพ มากรุงเทพ
อ๋อมาเที่ยวจะเปิดเทอมแล้วไม่ใช่เหรอ
อีกสองวันครับ
กลับทันอยู่ใช่ไหม <laughs> นี่
ไป ช่องนี้อร่อยแน่ใช่ไหม
ใช่ครับช่วงนี้อร่อยแน่ เดี๋ยวเห็นสองคนอยู่ในช่องอ่ะ
กินของอร่อยเหรอ
เดี๋ยวจะเห็นสองคนอยู่ในช่องไปดูด้วยเนี่ย เดี๋ยวจะเห็นตัวเองอยู่ในช่อง
เฮ้เฮ้เฮ้
เดี๋ยวต้องเอาไปตัดก่อนยังไม่ได้ตัด
ครับ
ชื่ออะไรกันชื่ออะไรกันบ้างเนี่ย
ผมชื่อพันษาเป็นพี่
อ๋อนั่นเป็นน้อง
แล้วก็ ครับ ผมมีพี่หลายคน
อ๋อมีพี่หลายคน
ครับมีห้าเหรอนี่มีห้าคน
<laughs> เด็กน่ารักครับ คนบ้านเดียวกันครับคนบ้านเดียวกัน กาฬสินธุ์ กาฬสินธุ์
ไม่ใช่แล้วก็บ้านเดียวกันไหนกับใคร
ก็อีสานเหมือนกันไง เนาะไม่เข้าใจเนาะ
แม่ครับแม่ครับเฮ้ยปลาตีน
เออ ไหน
ครับ แฟน
หน้ากับไผ่
ได้ครับ
เจอเด็กๆน่ารักมากครับเจอเด็ก เด็กๆเห็นถือกล้องเด็กๆถามว่าทำ YouTube ใช่ไหมใช่ บอกเด็กๆแล้วว่า ให้เข้าไปดูตัวเองด้วยในคลิป
หลายคน นี่แล้วก็ผมมาจากกาฬสินธุ์ ที่ลงคลิปตอนไหน
เดี๋ยวกลับไปบ้านก่อนเย็นนี้เราลง
ถ่ายปลาตีนด้วยไม่ใช่ถ่ายแต่ ปลาตีนด้วยตามตัวส่ง
เด็กน้อยบอกว่าถ่ายปลาตีนด้วยนี่ฮะเห็นไหมครับพี่ๆนั่น
กระโดด
ปลาตีนปลาตีน
ไดโนเสาร์มันบอก ใช่ไหมบอก
ใช่ครับ ไปไปนะมีความสุขแล้วนะ
ผมว่าใช่ตัวผู้กับตัวเมีย
เยอะนะ
เยอะ
เยอะอยู่นะ
ผมเคยไป
แล้วกินข้าวอิ่มแล้วเหรอเนี่ย
อิ่มแล้วครับ
อิ่มแล้วนะ
ผมกิน อะไรนะกุ้งสด แล้วก็อันเนี้ยกุ้งสด แล้วก็หอยนางรมแล้วก็ข้าวผัดครับ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ผมก็เก็บเสื้อผ้ากลับแล้ว
เอากลับพรุ่งนี้ใครไปส่งตา
ไม่ครับก็ มากับพ่อแม่ครับ
อ๋อมากับพ่อแม่
ขี่รถมา
ตั้งแต่ไกลตั้งแต่กาฬสินธุ์มาถึงเนี่ย ตั้งแต่ไปรับญาติที่ขอนแก่นผม
ไกลนะไกลอยู่นะ
ไกลอยู่ครับ
ไกลมากเลย
ไกลมากนะ
ต้องผ่านอะไร
ยางยางตอนนั้นมายังไม่ขึ้น
อุ้ยมันเดินตามมันเดินตามกันเหรอพี่
นี่ครับบรรยากาศครับ บรรยากาศร้านครับ อาหารอร่อยบรรยากาศดีมากครับเนี่ยครับ ร้านบ้านหลี ซีฟู้ดแอนด์คาเฟ่
กลาง
ทานอาหารเสร็จเราก็จะมาเดินเล่นด้วย ลมเย็นมากลมเย็นมากลมเย็น
โอ้เขาเฮ้ยพี่ถ่ายด้วยจมโคลนนะจมโคลน
ไอไอไอ ไอนี่มันเป็นโคลนมันจมไปก็
มันจมนะมันจมโคลนนะ
ปลาตีนครับปลาตีนนะ
ขาขาขามันจะดูดขามันจะดูด
ปลาตีนครับตัวใหญ่เบ้อเร่อเลย
โอ้ดูดิสี่ห้าตัวได้เหรอ
มันเล่นกัน เฮ้ย
ห้าตัวเลยอะ
เฮ้ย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 พี่กันเลย
เออมาเออนั่นเออตีกันนะ
โอ้
มันจูบกัน
โ
ตีกันนะ
มันจูบ
ห
ตกลงมันจูบกันใช่ไหม
กัน ใช่
ใช่เปล่า
ใช่พี่
มันมัน
ปากมันมาขัด
มันเอากันแล้วว่ะเอากันแล้วว่ะ เอากันแล้วว่ะ
เนี่ยเด็ก
โอ้มันกำลัง
เด็กน้อยว่าปลามันเอากันนะเออ
แผ่ความรักกันอยู่
แผ่กันความรักกันอยู่นะ
เฮ้ยมันอ้าปาก มันอ้าปาก
ใช่ใช่
มันเอา
เฮ้ยมันกัดกันหรือเปล่าเนี่ย
มันหาโอ้ยมาแล้วเพิ่มแล้วเพิ่มแล้วเพิ่มแล้ว
อ๋อมันแย่งกันเหรอ
เอานี่ไง
ใช่
อุ้ยอันนี้เล่นกันเหมือนกัน
โอ้ตัวใหญ่มากเลยไม่เขากำลังไอ
จูบกัน
เขาเขาก็เรียกอะไรนะกำลังพิสูจน์ความเป็นชายหญิงกันอยู่ นี่ชัด
โอ้กำลัง
อันนี้อันนี้อันนี้พี่ถ่าย
สมลิกจริงๆสมลิกเฮ้ย
โอ้ยมาเต็มเลยมาเต็มเลยนั่นน่ะน่ะนั่นมาอีกแล้วนั่นมาอีกแล้วน่ะมาอีก
ไม่ใช่ยูทูบ อันนี้ไง
โอ
แล้ว
้
<laughs>
ติดติด
กิมิโนโตะ
ติดติด เขากำลังคิมิโนโตะกัน
กิมิโนโตะ มันค่อยเครื่องบิน
เฮ้ยพี่เครื่องบินถ่ายเครื่องบินด้วย
เฮ้ยเครื่องบินเครื่องบินเครื่องบิน
นู่นนู่นนู่น พี่ครับเครื่องบิน
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับผม